สวัสดีครับผม ผมชื่อป้อม เป็นคนพูดน้อย แต่ทำจริงครับ หลังจากที่ผมได้รับเหมาปลูกสร้างบ้าน หลังหนึ่งแล้วเสร็จ แล้วได้ส่งงานให้เจ้าของบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ที่ผมต้องได้เงินก้อน เข้ามาในกระเป๋าตัวเอง แล้วถือติดกระเป๋ากลับบ้านมาด้วยเช่นกัน ซึ่งผมดีใจกับตัวเองมากๆ ที่มีความอดทนสูง ต่อสู้กับงานจนแล้วเสร็จ ผมคิดว่าน่าจะให้กำไรชีวิตให้กับตัวเองบ้าง เพราะที่ผ่านมา ผมทำเพื่อคนอื่นมามากพอแล้วครับ ผมก็อยากจะให้กำไรชีวิตและให้ความสุขกับตัวเองมากกว่านี้ ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ความฝันของผมก็มาถึง เมื่อผมได้กลับมาอยู่บ้าน ผมก็อยากจะมีผู้หญิงสวยๆ หุ่นดีๆ มาอยู่เคียงข้างของผมในตอนนี้ ผมจะมีความยินดีมาก ที่ได้ผู้หญิงคนหนึ่ง เข้ามาอยู่ใกล้ๆผม ผมจะให้เกียรติเธอ และพร้อมเข้ามาอยู่ใช้ชีวิตร่วมกันกับผม ร่วมสุขร่วมทุกข์ไปด้วยกันกับผมในยามยากครับ ผมฝันแบบนี้มานานแล้ว ผมขอแต่ว่าให้ตัวเองมีโชคชะตา โชคเข้าข้างผม ให้เจอผู้หญิงแบบนี้เร็วๆ ในสถานะของผมตอนนี้โสดครับ ผมเป็นลูกชายคนที่สองในครอบครัวของผมมีกันทั้งหมดอยู่5คนครับ ผมมีพี่ชายอยู่1คน นั่นก็คือพี่ชายคนโตของผม นั่นเองครับ และมีน้องสาวอีก1คน เป็นน้องสาวคนเดียวของพ่อแม่ผมเช่นกันนะครับ ตอนนี้น้องสาวของผมยังเรียนต่ออยู่มัธยมต้นๆอยู่เลยครับ เธอชื่อส้ม เป็นเด็กดีและน่ารักมาก และเป็นน้องสาวที่ผมรักมากที่สุดเลยนะครับ เป็นแก้วตาดวงใจของทุกๆคนครับ ส่วนพี่ชายของผมมีชื่อว่าปอ แต่งงานมีเมียแล้วครับ แต่ยังไม่มีลูกด้วยกัน พี่ชายผมทำงานรับเหมาก่อสร้างบ้าน หลังเดียวกันกับผม เพิ่งแล้วเสร็จมาใหม่ๆเหมือนกันครับ และพี่ชายของผมก็รับเหมางานอื่นๆอีกด้วย ผมกับพี่ชายร่วมกันทำงานมานานแล้วครับ เพราะพวกเราทำงานกันเป็นทีม ทำงานเป็นครอบครัวครับ โดยมีพี่สะใภ้ของผมคอยร่วมงานด้วย รับหน้าที่เป็นแผนกแม่บ้าน รับทำอาหาร รับซักผ้าครับ ฝีมือการทำอาหารแต่ละอย่างของพี่สะใภ้ผม ก็อร่อยเด็ดมากๆเลยครับ ผมทานข้าวกับพี่สะใภ้ของผมบ่อยมาก จนผมคิดว่าไม่มีใครทำอาหารได้อร่อยเท่ากับพี่สะใภ้ของผมอีกแล้ว ผมติดใจ แล้วผมก็ทานข้าวหมดทุกครั้ง จานของผมพี่สะใภ้ของผมแทบจะไม่ได้ล้างเลยครับ ผมมีความสุขมากกับการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของผม โดยเฉพาะงานที่ได้ร่วมงานในกลุ่มกับครอบครัวของตัวเอง มันมีความสุขมากครับ ทั้งๆที่ผมยังโสดอยู่ ผมรักทุกคนมาก โดยเฉพาะน้องสาวของผมที่ผมกำลังส่งเรียนอยู่ ผมรักและเป็นห่วงมากในตลอดเวลาที่ไปโรงเรียนครับ ก่อนที่ผมจะไปทำงาน ผมต้องดูแลน้องสาวของผมให้เป็นอย่างดี และต้องรับส่งไปโรงเรียนทุกวันเลยครับ เมื่อผมกลับมาอยู่บ้าน เพื่อความสบายใจของพ่อแม่แล้ว ผมยังคอยแบ่งเบาภาระเพื่อไม่ให้ท่านคิดมาก ในเรื่องของลูกๆครับ เบื้องหลังของลูกๆนั้นท่านรู้อยู่ตลอดเวลา ว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง เพราะความน่ารักของลูกๆนั่นเองครับ โดยเฉพาะน้องสาวของผมนั่นเอง บางครั้งผมก็รู้สึกดีใจที่สุดที่ได้มีน้องสาวสวยๆและน่ารัก ใครเห็นใครก็ชอบ ใครเห็นใครก็รู้สึกรักและอยากจะพูดคุยด้วยทั้งนั้นครับ ผมได้แต่ตามใจน้องสาวและคอยดูแลอยู่ห่างๆ ผมรู้สึกดีที่ได้เห็นคนอื่น ที่ไม่ได้รู้จักผมกับน้องสาว และเข้าใจผิดว่าผมกับน้องสาวนั้นเป็นแฟนกัน นั่นมันคือความรู้สึกดีของผมเลยล่ะครับ ทำให้ผมกระอักสำลักน้ำลายตัวเองขึ้นมาทันที เมื่อได้ยินคนอื่นพูดแซวขึ้นมาแบบนี้ครับ ในใจของผมก็อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วครับ ถ้าไม่ติดที่ว่าพ่อแม่เดียวกัน ผมจะขอน้องสาวของผมเป็นแฟนกับผมเลยล่ะครับ ผมสนิทกับน้องสาวมาก เราทั้งสองคนชอบอะไรคล้ายๆกันครับ และชอบหยอกล้อกันเล่นอยู่เรื่อยๆ เวลาอยู่ด้วยกันครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมกับน้องสาวจะช่วยกันทำงานทุกอย่างในเรื่องของงานบ้านครับ เพราะผมชอบสงสารน้องสาวผมมาก ผมไม่อยากจะให้น้องสาวของผมทำงานหนัก และไม่อยากจะให้ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าของน้องสาวผมแปะเปื้อนฝุ่นภายในบ้าน ผมอาสาสมัครทำแทนน้องสาวของผมได้ทุกอย่างครับ เพื่อที่จะได้ดูแลน้องสาวของผมเป็นอย่างดี ส่วนพ่อกับแม่ท่านก็เอ็นดูลูกๆดีครับ ให้เกียรติในการตัดสินใจลูกๆอยู่เสมอเช่นกัน ไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวของลูกๆเลยครับ แล้วก็ไม่เคยด่า ไม่เคยว่า ถ้าไม่จำเป็น เรื่องของเรื่องเมื่อผมกลับมาอยู่บ้านพร้อมกับเงินก้อนใหญ่ที่ผมได้ถือติดไม้ติดมือมาด้วย ผมนำเงินส่วนที่ผมได้จากการทำงาน ได้แบ่งคนละครึ่งจากพี่ชายแล้ว ผมนำเงินมาฝากไว้กับพ่อแม่ครับ ส่วนหนึ่งผมก็เก็บไว้ให้น้องสาวที่น่ารักของผม ผมคิดว่าจะส่งน้องสาวเรียนจนจบ โดยไม่ขอให้น้องสาวตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ผมไม่อยากให้น้องสาวมาคิดว่าเป็นหนี้เป็นสินของพี่ชายตัวเองหรอกครับ ผมรู้สึกไม่ดีเลย และไม่อยากจะให้น้องสาวคิดแบบนั้น คิดซะว่า พี่เป็นผู้ให้ก็แล้วกันครับ โดยที่ไม่ขอตังค์พี่ชายคนโตช่วยเลยสักบาทเดียว เพราะผมคิดว่าผมจะดูแลน้องสาวคนเดียวได้ แบบแมนๆครับ พี่ชายผมได้แบกรับภาระหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัว แค่นี้ผมก็ดูออกแล้วว่าพี่ชายของผมจะเหนื่อยมากครับ ไม่เหมือนผมตัวคนเดียวในตอนนี้ และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ที่พี่ชายของผมได้แบกรับมันไว้ที่ไม่สามารถจะอธิบายได้ เอาเป็นว่าผมจะรับหน้าที่ดูแลน้องสาวคนเดียวแล้วกันครับ เพื่อความสบายใจของพ่อกับแม่ ผมมีเงินเก็บไว้ใช้ส่วนตัวเยอะมากพอสมควร มันเป็นเรื่องดีสำหรับผมเลยแหละครับ ที่ผมไม่ต้องลำบากไปหาหยิบยืมเงินใครมาใช้ในยามยาก กาลเวลามันเปลี่ยนไปเร็วมากครับ ผมเลี้ยงดูน้องสาวและส่งเสียน้องสาวเรียนจนจบ และตอนนี้เธอก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากแล้ว และดูผิวพรรณของเธอก็เปลี่ยนไปด้วยครับ เธอเป็นสาวมีน้ำมีนวล ผิวพรรณเต่งตึง ดูผิวหน้าเปลี่ยนไป หน้าตารอยยิ้ม เสื้อทรงเอวหุ่นก็เปลี่ยนไปหมดเลยครับ บางครั้งผมก็คิดว่าน้องสาวของผมไม่ใช่น้องสาวคนเดิมของผมอีกต่อไปแล้ว แลดูเธอจะดูแลตัวเองดีมากมาโดยตลอดครับ ในระยะเวลาที่ผ่านมา ผมดีใจมากครับ ที่มีน้องสาวสวยๆ หุ่นดีๆ แบบนี้ แล้วผมก็ยินดีกับน้องสาวของผมด้วยที่เรียนจบ และประสบความสำเร็จดั่งใจตัวเองได้ปรารถนาไว้ ผมมองน้องสาวทีไรก็ยิ่งหลงรักน้องสาวขึ้นไปทุกวันทุกวัน ยิ่งโตก็ยิ่งสวยมาก ถอดแบบแม่ของผมมาไม่มีผิดเลยครับ แต่งตัวทันสมัย น่ารักทุกวันเลยครับ ไม่ตกเทรนด์วัยรุ่นทุกวันนี้ ผมยิ่งใกล้ชิดน้องสาวมาก ผมก็ยิ่งเอ็นดูความสวยและความน่ารักของเธอไม่ไหว ถึงจะเป็นน้องสาวแท้ๆของผมก็ตามแต่ ในวันหนึ่งที่ผมไม่สบาย ผมมีอาการปวดหัวมาก และมีอาการตัวร้อนไข้สูง แต่ผมคิดว่าอาการเหล่านี้กินยาแล้วก็หายครับ ผมแอบรักษาตัวเองอยู่ในห้องตามลำพัง ในห้องนอนของผมกว้างมากครับ มีห้องน้ำส่วนตัวหนึ่งห้อง ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ มันต้องมีที่นอนของผมวางไว้อยู่ในห้อง มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะกินข้าวสำหรับผมใช้เป็นการส่วนตัวครับ เมื่อผมยังไม่ได้นอนเลยทั้งคืน ด้วยอาการเหล่านี้ ผมยังคงไม่ได้ออกจากห้องนอนของผมอย่างแน่นอนเหมือนกันครับ ผมไม่รู้ว่ามีใครอยู่บ้านบ้าง ทุกคนอยู่บ้านกันพร้อมหน้าพร้อมตากันหรือเปล่า ตอนนี้บรรยากาศในบ้านของผมเงียบมากเลยครับ ผมนอนฟังจากในห้องของผม รู้สึกว่าไม่ได้ยินเสียงใครพูดคุยเลย ผมเก็บตัวเงียบ และสังเกตดูอาการของตัวเองมาโดยตลอด ผมอยู่ในห้องตามลำพัง ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูห้องผมมาครับ พี่ป้อม พี่ป้อม ตื่นหรือยังคะพี่สายแล้วนะ เมื่อผมได้ยินเสียงเป็นน้ำเสียงของผู้หญิง ผมก็จำได้ขึ้นมาทันที ว่าแล้วนั่นก็คือเสียงน้องส้ม น้องสาวของผมนั่นเองครับ ผมดีใจที่สุดที่ได้ยินเสียงน้องสาวของผม ที่ได้เอ่ยถามแบบนี้ขึ้นมา ผมกลับไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นไปเปิดประตู ได้แต่ฟังเสียง ตอนนั้นผมลืมไปหมดเลยว่า ผมไม่ได้ล็อกประตูห้อง แทนที่ผมจะบอกน้องสาวผมเข้ามาเลย แต่กลับให้น้องสาวของผมรออยู่ที่หน้าห้องก่อน ดูเหมือนว่าน้องสาวของผมก็จะมีความพยายามอยู่เช่นกัน ที่อยากจะเข้ามาหาพี่ชายอยู่ในห้อง น้องสาวของผมได้พูดขึ้นมาอีกว่า พี่ป้อม ได้ยินเสียงส้มไหมคะ พี่ป้อมเป็นอะไรหรือเปล่าคะน่ะ พร้อมกับมือได้บิดลูกบิดประตู ส้มเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับกวาดสายตาเข้ามาในห้องพี่ชาย สายตาน้องสาวมองมาที่ผม ผมนอนอยู่ที่นอนขนาด 5 ฟุตครับกำลังนอนจมอยู่กับที่นอนอยู่เลย ดูน้องสาวจะเป็นห่วงผมมากรีบเดินเข้ามาหาผมเลยทันที สีหน้าเธอตกใจอย่างบอกไม่ถูก ผมรู้สึกแย่มากๆครับในตอนนั้น เมื่อเห็นน้องสาวรู้สึกไม่ดีกับผมสักเท่าไหร่ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมในตอนนั้นครับ ส้ม มีอะไรเหรอ พี่ไม่เป็นไรหรอก อ๋อ ส้มว่าจะเรียกพี่ไปกินข้าวเช้าด้วยกันนะจ๊ะพี่ ทำไมพี่ยังนอนอยู่เลยล่ะจ๊ะ หรือว่าพี่ยังไม่หายเหนื่อยจากการทำงาน ผมได้ยินเสียงน้องสาวผมถาม มาแบบความเป็นห่วง และเข้าใจความรู้สึกของผม ใบหน้าของเธอและรอยยิ้ม ช่างเป็นคำถามที่เหมือนว่าจะแซวผมมากๆ ผมก็อดที่จะยิ้มออกมา ให้กับน้องสาวไม่ได้เช่นกัน ทั้งๆที่ผมกำลังปวดหัวมากอยู่ในตอนนั้น แต่อาการปวดหัวของผมมันกลับค่อยๆหายไป เมื่อเห็นหน้าน้องสาวของผม เข้ามาในห้องนอน ผมพยักหน้าเบาๆพร้อมกับพูดออกไปว่า กินข้าวก่อนพี่เลย ไม่ต้องรอพี่หรอกนะ พี่ยังไม่หิว ส้มเมื่อได้ยินผมพูดออกมาแบบนั้น ก็ยิ่งทำหน้าตาตกใจ และเป็นห่วงพี่ชายอย่างมากๆครับ ผมก็ไม่รู้ว่าน้องสาวของผมจะทำยังไงต่อเหมือนกัน แล้วผมก็ยังอยากรู้ว่าน้องสาวของผมจะมีวิธีแก้ไขยังไงบ้าง เพื่อที่จะให้ผมได้กินข้าวมื้อเช้านี้ ถ้าพี่ไม่กินข้าวตอนนี้ แล้วใครจะกินข้าวเป็นเพื่อนน้องล่ะคะ พ่อกับแม่เราไง ท่านก็อยู่บ้านไม่ใช่เหรอ ก็ให้ท่านกินเป็นเพื่อนรอพี่ไงล่ะ ใช่ ทุกๆวันพ่อกับแม่น่ะ แล้วก็พวกพี่ๆได้ทานข้าวเป็นเพื่อนน้อง แต่วันนี้พ่อกับแม่ไม่อยู่นะสิจ๊ะพี่ ท่านไปทำธุระแต่เช้าเลย รวมถึงพี่ปอด้วย อ้าวเหรอ ทำไมพี่ไม่รู้เรื่องเลยล่ะ ทำไมทุกคนไม่เห็นบอกพี่เลย ก็จะบอกพี่ป้อมได้ยังไงล่ะจ๊ะพี่ ก็พ่อกับแม่ไปทำธุระตั้งแต่เช้าตรู่ แล้วพี่ก็ยังนอนไม่ตื่นอีก พ่อกับแม่คงเกรงใจ เลยไม่กล้าเข้ามาปลุกพี่ในตอนนั้นนะจ๊ะ ก็ดีเหมือนกันแหละ พี่ก็รู้สึกไม่ค่อยจะสบาย เป็นรู้สึกไม่สบายตัว ร้อนๆหนาวๆยังไงบอกไม่ถูกอ่ะ อ้าวเหรอจ๊ะพี่ พี่ป้อมไม่สบายมากเลยเหรอ เห็นนอนไม่ลุกเลยเนี่ย ก็นิดหน่อยน่ะ ไหนๆให้น้องดูซิ อุ๊ย ตายแล้ว ตัวร้อนมากเลยนะเนี่ย พี่ป้อม อาการนี่แทบจะไม่ดีด้วย รู้สึกว่าจะมีไข้สูง แล้วพี่ป้อมกินยาหรือยังจ๊ะเนี่ย ยังเลย พี่ว่าจะออกไปหายากินแต่ลุกขึ้นไม่ไหวน่ะ พี่ปวดหัวมากเลย ถ้างั้นพี่ป้อมรอน้องอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวน้องจะไปหายาแล้วก็หาข้าวมาให้กิน จะได้มีแรง ผมพยักหน้าให้กับน้องสาวเบาๆพร้อมกับยิ้มก่อนจะตะแคงตัวนอนต่อแต่ผมก็นอนไม่ค่อยหลับเหมือนเดิมครับเพราะคิดถึงแต่คำพูดของน้องสาว ที่ว่า อยากจะหาข้าวหาน้ำมาให้พี่ชายกิน ผมกลัวว่าผมจะเป็นภาระให้กับน้องสาวของตัวเองให้น้องสาวของตัวเองลำบาก ผมไม่อยากจะเห็นน้องสาวลำบากเพราะผมครับ ผมพยายามทำตัวเข้มแข็งในตอนนั้นและดูท่าทางน้องสาวของผม ก็เป็นห่วงผมมากจริงๆเมื่อผมคิดได้อย่างนั้นแล้วผมก็รีบลุกขึ้นและรีบจะไปอาบน้ำ ให้ตัวเองสดชื่นแต่ก่อนผมจะลุกขึ้นไปอาบน้ำและไปหยิบผ้าเช็ดตัว ที่ตู้เสื้อผ้านั้น ผมก็รู้สึกหิวข้าวยังบอกไม่ถูก ผมคิดว่าจะอาบน้ำก่อนดีหรือจะออกไปกินข้าวก่อนแล้วก็หายากินเอง ผมกลัวว่า ตัวเองกำลังจะทำให้น้องสาวลำบากไปมากกว่านี้ เมื่อผมกำลังจะลุกเดินเข้าไปในห้องน้ำ พี่ป้อม น้องมาแล้วจ้า มาเร็วมากินข้าวด้วยกันนี่ส้มจัดยาจัดข้าวมาให้พี่ด้วยนะ ผมเห็นส้มน้องสาวของผมถือถาดอาหารขนาดใหญ่ๆเข้ามาวางไว้ที่โต๊ะ ญี่ปุ่นในห้องนอนของผมครับผมเห็นถาดอาหารผมถึงกับทึ่ง แล้วกลืนน้ำลายไปอึกใหญ่เลยครับ กับข้าวแต่ละเมนู มีสีสันน่าทานมากเลยครับ ผมรู้สึกหิวข้าวในช่วงเช้าสายๆขึ้นมาเลยทันทีครับ ผมรีบวางผ้าเช็ดตัวตัวเองแล้วเดินไปหาน้องสาวเลยทันที ผมกับน้องสาวนั่งทานข้าวอยู่ด้วยกันในห้องสองคนครับซึ่งอากาศในห้องของผมก็ดีอีกซะด้วยอากาศถ่ายเทเย็นสบายอยู่แล้ว น้องสาวผมก็รีบตักข้าวให้ผม จานใหญ่ เมื่อรู้ว่าพี่ชายหิวข้าวมากผมดีใจมากครับในตอนนั้นที่ผมกำลังรู้สึกแย่ แล้วยังโชคดียังมีน้องสาวมานั่งอยู่เคียงข้างผม เดิมผมก็รักน้องสาวของผมดีอยู่แล้วแต่ผม กลับเห็นน้องสาวครั้งนี้กลับทำให้ผมรักน้องสาวมากขึ้นกว่าเดิมซะอีก ผมยื่นมือไปประกบมือน้องสาวของผมเบาๆพร้อมกับยิ้มให้แล้วผมก็พูดออกไปว่า ส้มพี่ขอบใจมากนะที่ส้มคอยดูแลพี่มาโดยตลอดน่ะ พี่ ไม่มีอะไรจะให้ส้มหรอกนอกจาก พี่ไม่ต้องพูดมากหรอกจ้ะ น้องเข้าใจพี่ดีแล้ว ทานข้าวกันเถอะนะจ๊ะพี่จะได้มีแรง น้องสาวผมมองมาด้วยสายตาที่เอ็นดูพี่ชาย ก่อนที่จะอมยิ้มเบาๆ แล้วตักข้าวใส่ปากตัวเอง แทนคำพูด สักครู่หนึ่ง ผมก็ทานข้าวจนหมดจาน แล้วผมก็เห็นน้องสาวของผม ทานข้าว ดูเหมือนว่าน้องสาวของผมก็ทานข้าวอร่อยอยู่เช่นกัน หลังจากที่ผมได้ทานข้าวอิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องสาวของผมก็ได้เก็บถ้วยจาน วางเรียงรายกันไว้ เตรียมจะเดินออกจากห้องของผม ส้มอย่าเพิ่งไปสิ เมื่อผมเรียกน้องสาวกลับมา น้องสาวของผมก็หยุดเดินเลยทันที แล้วหันหน้ามาหาผมอีกครั้งหนึ่ง ผมได้ให้น้องสาววางถาดอาหารลงอีกครั้งหนึ่ง แล้วผมก็ได้โน้มตัวเข้าไปโอบกอดน้องสาวตัวเองทันที พร้อมกับหอมแก้มเบาๆ ใบหน้าอ่อนละมุน เปลี่ยนสีเป็นสีชมพู ขึ้นมาเลยทันทีครับ ผมรู้สึกว่าน้องสาวของผมจะเขินอายผมมากในตอนนั้น ไม่ต่างอะไรจากผมในตอนนี้ครับ ผมเห็นน้องสาว ผมตอบรับผมกลับมาอย่างดี การโอบกอดกลับกันครั้งนี้ น้องสาวของผมได้เต็มใจเป็นอย่างมาก ผมรู้สึกมีความสุขมากครับ ที่ได้อยู่กับน้องสาวสองคนแบบนี้ ผมก็ได้นำเงินเก็บของผมก้อนหนึ่งนำมาใส่มือน้องสาวของผม ให้เก็บไว้ใช้ส่วนตัวในยามจำเป็น ขอบคุณมากนะคะพี่ ครับผม